ครับวันนี้ก็จะมาส่วนบนของกิจกรรมความเพียรน,นะครับผมวันที่16มกรานะครับหกนะครับนายสลาวินลำดับที่หนึ่งสองหนึ่งนะครับผม บัดนี้วันที่16มกราเป็นวันที่14ที่ข้าพเจ้าสราวินกสิเลศประวรถวายเสียงสวดสะทยายพระสวดพระปริสและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังคบูชาและอาจริยบูชาแดกุบาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติระเด็กได้มีสมาธิจดจ่อในอักครพยัญชนะในบทสดอย่างต่อนเนื่องด้วยเทินบทหนึ่งจุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาลสุอัตลักษณ์ฉันตุเทวตาสัทธามังมุนีราชัสสะุนันตุสักขโมคถังสักเคกามีจารุเปคิริสิขาราเตจันตลิเควิมาเนทิเประเทจักามีตัลุวนาคาหเนเเคหะวัทุมหิเคเตผู้มาจะยันตุเทวาชรัทธาวิสเมยักขคันทัปนาคาติทันตาสันทิเกยังมุนีวาราจันังสาธิวัเมสุนันตุธรรมสวนรการูอายม์ปัฏฐนตาธรรมสวนรการูอายม์ปัฏฐนตาธรรมสวนรการูอายม์ปัฏฐนตาบิสองบูชาพระราตตาใจ อิมินาสก,กาเรณะพุทธังอภิปูชยามะอิมินาสก,กาเรณะธรรมังอภิปูชยามะอิมินาสกาเรณะสังฆังอภิปูชยามะบทสามกาาับพระรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพร,ระขวาพุทธังประควันตังอภิวาเทมิสวาาขาตัวปัจวาตาธโมธรรมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนปัจขวโตวสาวะกะสังโคสังฆังนัมามิ บ for ทสี่นัมกาจิตทิคาถานโมตั sh สสะปะคะวตโตอรัฏฐโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะปะคะวตโตอัฏโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมทัสสะปะควตโตอัฏโตสัมมาสัมพุทธัสสะบทห้าไตรสนนคมนาปาทะพุทธังสระนังคชามิธรรมังสระนังคชามิสังฆังสระนังคชามิทุติยมปีพุทธังสระนังคชามิทุติยมปีธรรมังสระนังคชามิทุติยมปีสังฆังสระนังคชามิตติยมปีพุทธังสระนังคชามิตติยมปีธรรมังสระนังคชามิตติยัััมมปิสสงงงฆะรคา บทหกสัจจกิริยาคาถานัต wow ทิเมสระนังอัญยังพุทโธเมสระนังวัลังเอเตนะสัจจวัฒนะโสติเมหุนตุสัพปทานัตทิเมสระนังอัญยังธามโมเมสระนังวัลังเอเตนะสัจจวัฒนะสังโติเมหุนตุสัพปทานัตทิเมสระนังอัญยังสังโฆเมสระนังวัลังเอเตนะสัจจวัฒนะโสติเมหุนตุสัพปทาบทเจ็ดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมัยยังพระขวารสเกสุวิหารติกับพิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนสัตถิงปัญจมัตเตหิพิกุสัตเตหิสัพเพหิวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยปุยยนะสันนิปติตาหุนติพระขวันตังทศนายะพิกุสังขันจะอัตโคจตุนังสุทาวาสกายิกานังเทวนังเอตัทธโหสิอายังโหพระขวารสเกสุวิหารติกับพิระวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาพิกุสังเคนสัตถิงปัญจมัตเตหิพิกุสัตเตหิ สภีเหว่าอรหันตหิทัศหิจรกรกธาตุหิตเพยหเวตาเยปุยะนันิปติตาุหติภควันตังทัศนายะพิกุสังคันจะยันนุณะไมยัมปิเยนะพระขวาเตนุปัสสังกมยามะอุปัสังกมิตวะพระควโตสันติเกปัจเจกะคาถาภาษสยามติอรโคตาเทวตาเสราปินามภารวาปุริโสสัมมินทิตังวาภาหังภาษารายะปภาษาริตังวาภาังสัมมินชยะเอวเมวสุทาวเสสุเทเวสุอันตรหิตาพระวัตโตปุระโตปัตระหังสุ อรหโขตาเทวตาพระขวันตังอภิวาเทตวะเอกมันตังอัทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขวัตโตสันนิเกอิมังค่าถังอภาสิมหาสมโยปวันสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหัตอิมังธรรมสมยังทักิตายวะอัปราชิตาสังคติอรหโขอปราเทวตาพระขวัตโตสันนิเกอิมังค่าถังอภาสิอัตตระพิฆวะสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุจุกะมะกรงสุสารทิวเนตันเนจขะเหตวะอิทธิยานิลักขันติปันทิตาติอระโขอปราเทวตา พระครวตสันนิเกอิมังคาถาังอาภาสิเชจวะคีลังเชจาวะปรีคังอินทคีลังอ,องห์จามัมเนชาเตจรันติสุทาวิมาลาจักขุมตาสุทันตาสสุนาคติอัจโคอัปราเทวตาพระคววตสันนิเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจีพุทธังสรารนังคตาเสานเตคขมิสันติอัปยภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริโพรสันติติอัจโคพะขาวพิคูอัมมันเตสิเยปุยยะพิขเวทัสสุโลกาตาตุสุเทวตาสันนิปฏิตาหงติตถาคตัง ทศนยะพิคุสังคั์จะเยปิเตพิกเวอเฮสุงอตินามัมฐานังอรหันโตสัมมาสัพุทธาเตสัมปิพระวันตานังอิตจปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาของอเฮสุงสยธาปิปายหังอิจระหิเยปิเตพิกเวภวิสันติอนาคตมัรฐานังอรหันโตสัมมาสัพุทธาเตสัมปิพระวันตานังอิตจปรมาเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติสยธาปิไยหังอิจระหิอจิคิตสามิพิกเวเทวกายานังนามานิจิติสามิพิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิ กเวเทวกายานังนามานิตังสนารถสาธุกังมะนะสีการุถะภาษิสามิติเอวัมพันเตติโหเตพิคูภะคาวโตปัญญาตสงุงภระเขาวาเอตตะโวจะสิโลกะมนุกัสสามิยัตะภูมาตาทัศสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปะหิตตาสมาหิตาปุถุสิหาวสัสลีนาโลมหังสัพพิสัมพุโนโอทาตัมมะนะนัสาัุถาวิปัสสันามาณวิลาพิโยปัญญาสเตยัตวาวะเนกาปิระวัธเวตตุอมันติสัทธาสาวเกศาสเนระเต เทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเตจะอาตัปปะมักรุงสุตตวพุทธศาสนาสนางเตสัมปาตระหุยานังอมนุสานะทัสนังอภปเกสรามัทธคุงสหัสสังอทะสัตติงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสสงอภปเกนตะมัทธคุงที่พาที่สาสภาพุตตาอหุงสัจญศัพพังอภิญญาะอวะกิจตะวันะจักขุมาตโตอมันตยิสถาสาวกศาสาเสนเตเวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขวเยวงหังกิตยิสสามิคิราหิอนุปุพพโส ตัทธะหัสสาวะขาภูมากาบิลวัตถวาอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสัจสิโนโมทะมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนังฉะสหัสสายเหมวตายยากานะตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายอยานานตะวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสัจสิโนโมทะมนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติงวนัง อิเจเตโสระสสะหัสายขานานตะวานิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันวันโตยัสติโนโมทมานาภิกกมุงภิกขุนังสมิติงวะนังเวสามิตาปัญญสตายาขานานตะวานิโนอิทิมัโตชุติมันโตวันวันโตยัสติโนโมทมานาภิกขมุงภิกขุนังสมิติงวะนังกุมพิโรราชขังฮิโกเวปุรัสสนิเวสนังพิโยนังสตะสหัสสังยขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชขังฮิโกโสปะคะสมิติงวะนัง ปุริมันจัตที่สังราชาตตตะโทภาษาสติคันทพะนังอธิปติมหาราชายัสสัสิโสปุตตาปิตัสสะพาหะโวอินทนามามหาภราอิทิมัโตชุติมัโตวันณวันโตยัสสสิโนโมทามนาอภิกรรมงพิคุนังสมิติงวนังทักินันจัตที่สังราชาวิรุฬโหตัสภาษาสติกุมพันธนังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพาหโวอินทนามามหาภราอิทิมัโตชุติมโตวันตะวันโตยัสสัสิโนโมทามนาอภิกรมุงพิคุณังสมิติงวนังปัชิมันจัตที่สังราชาวิรุปโปภาษาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัตสิโสปุตตาปิตัสสะปะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสัตสิโนโมทมานาพิกามุงพิกุลังสมิติงวะนังอุตตลัญจัตที่สังราชากเวโรตัปปะสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายสัติโสปุตตาปิตัสสะปะโวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชติมันโตวนาวันโตยสัตสิโนโมทมานาพิกามุพิกุลังสมิติงวะนังปุริมะที่สังสาตทัถรักคิเนนวิรุทะโกปชิเมนะวิรูปกโข กูเวโรอุตลังที่สังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตโรทิสาทันทรัตมานาอัตังสุวเนกาปิละวัฒเวเซสังมยาวิโนทัสาอาคูวันจริกาสธามายากุเตนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโถจะกินุคันฑุนิคันฑุจะปันโทโอปะมัญโยจะเซวัตสุโตจะมาตริจิตเสโนจะคันทัปโณนโรชาชัโนสะภมอาคูปัญจสิโคเจวะติมพรูสุริยวัชสาเอเตจจเนจะราชาโนคันทัปพาสหะโรชุพิโมทมานาภิกกรมุงภิกุนังสมิติงวนัง อธาคูนาภาษานาคาเวสาลาสหตัชกากัรมพรัสตระาอาคูัยคาสหยาติภิยามุนาทัตตะถาจะอาคูนาคายัสสิโนเอราวันมหานคโสปะคัสมิติงวนังเยนาคราเชสหสาหารันติทิพาติชาปักขีวิสุทธจักคูเวหายาสาเตวณมัชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทาตาคราชานมาสิสุปันโตเขมมากาสีพุทธโสนาหิวัจหิอุปวะหยันตานาคาสุปนาสนะมังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเทนะ สม,มุทังอสุราสิตาภาสตาโลวาสวัสเตเซเตอิทิมันโตยัสัตสิโนโการกัญชามหาทิสมาอสุราธนะเวสา,าเวปจิตติสุจิติตจัปหาราโตนโมจีสหทสัตัญจะพริปุตานังสะเพเวโรจานามกาสันหิตตวาพระดิงเสนาหุพระทธมุป,ปาขมงสม,มโยธานิพัฒนเตภิกุณังสัมมิติงวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชว,วายโยตถาขมงวัลุนาวัลุนาเทวะสมโมจะยะสัสาสหะ เมตากัลุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทเสตเตทัสศถากายาสเพนานตตะวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันะวันโตยัสสิโนโมทะมานาอภิกรรมุงภิกุนังสมิติงวนังเวณทุนเจเทวาสหาลีเจาะสมาจะทุเวยมะเจตระสุปนิสาเทวาเจตระมาภูภุรักิตาสุริยสุสปนิสาเทวาสุริยมาภูภุรักิตานักขันนิภูรักขิตาอาคูมันทะวะลาหกาวัสุนังวาสโวเศธโสโคปะคะปุรินทโธทเทเสตเตทัสศถากายาสเพนานตตะวานิโน อิทิมโตชุติมันโตว,วันนว,วันโตเยสัสสิโนโมทัมานาอธิกามุงพิคุนังสมมิติงวันังอถาคูสหภูทเทว,วาฉละมขีสิขาริวอาอริทกาเจโรชาเจอุมาปุผานิพาสิโนวัสลุนาสหาธรรมาเจอาจุตาเอาเนชากาสุรยะนุจิลาอาคูอาคูวาสวะเนสิโนทัศเตเตทัศธากะยาสัเพนานตะวันนิโนอิทิมโตชุติมันโตว,วันนวันโตยสัสสิโน โมทัามนาอภิกรรมุงพิกุลังสมิติังวังสัมานามหาสัมานามานุสามานุสุตมาคิกทาปทูสิกาอากูอากูมโนปทูสิกาอัตากูหารโยเทวาเยจะโลหิตะวาสิโนปาลขามหาปาลคาอากูเทวายะสัสิโนทัตเซเตทัตสักกายาสเพนานัตะวานิโนอิทิมัโตชุติมัโตวันะวันโตยะสัสิโนโมทัามนาอภิกรรมุงพิกุนังสมิติังวังสุกากะรุมหาอรุณาอากูเวคณะสาสหะโอสาตะคหาปั้มโมขาอากูเทวาวิจักขนา สัทธามตตาหาลัาชามิสกาจ,จะยัสสิโนธนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติเะเส,สเจทัศสากายาสะเพนะนัตตะวนนันิโนอิธิมันโตชุติมันโตว,วานาวันโตยสัสสิโนโ,นโ,นโมทะพมานาอธิกรมุงพิกุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจ,จะยสัสสิโนสัมพิตะการามาเสถาโชาตินานมาจะาอาสวะนิมัมงสารติโนอาคูอาสาคูปรณะิมิตาตทเส,ส,สเจทัศสากายาสะเพนะนัตตะวัน,นิโนอิธิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยัสสิโนโมทะพมานาอธิกรมุงพิกุนังสมิติงวนัง เทเษเท,เท,เทวานิกยาสเพนานัตตะวานิโนนามันวิเย,ยนะอาคันฉงเย,ยจันเย,ยสติสาสหาปวุทธชาติมัคคีรังโอคาตินะมานาสวังทักเกโคคตรังนาคังจจนทางวอสิตาติตังสุภามาปรมาโตจักปุตตาอิธิมโตสหสนังกุมารโรติโสจัสบาคาชามิติงวนงังสหัสภพามะโลกานังมหาภมาทิตทติธติอุปปนโนชติมโตภิสมากายโยยะสสิโสทัศเศราอิสาอาระอาคูปเจกะัวะสวัตติโน เตสัญจามัจโตอาคาหาริโตปาริวาริโตเตจัสสเพออิกันเตเซนเทเทเวสภรมะเกมารสีนาอะิกามิปันสกันหัสะมันที่ยังเอทะคันหัสะพันทัทะลาเคนะพันธมัตุโวชมันตาปาริวาเรทะมาโวมุนจิธาโปจินังอิติตะทะมหาเสโนกันหัสเังอเปสยิบานินาตาละมหัจชะสลังกตวานะเพลระวังยัถาปวุสโกเมโคธนยโตสาวิชุโกทัาโสปจุทาวติสังคุโตอัสยังวะเสตัญญสะพังอภิญญยะเพะวิตขจวานะจักขุมาตุโตอมัตยิสถาสาวาเกศาเนระเต มารสีนอาอภิกันตาเตวิชานาธาตุพิฆว,วเตจะอาตถะมกกระดงสุตตะวัพุทธสัาสานังวิตาลาเขหิปะกาโมงเนสังลมมัมปิอินชยุงสัจเพวิชิตตสังคามาพยาติกายสัตติโนมโนทิสหะปุเตหิสาวกตาเตชะเนสุตาติบทแบบธรรมจักรกับปวัตนาสูตรเอวัเมสุตังเอกังสมยังพระควาวภารณติยังอิวิหารติอิสิป,ปตเนมิขเทเยตัตะโคพระควาปัญจวัควคีเยภิกขุอามันเตสิ เอวเมพิฆเวอันดาปปะภชิตเะเสวิตตพายโยจะยังการเมสุกามะสุขาลิเนกาโยโคหฮินุคโมปุทุชนิโกอนาิโยอนนทสันหิตโตโยจะยังอตตะกิละมถฐานุโยโคทุโคอนาิโยอนันทสันหิโตเอเตเตพิฆเวอุโภอันเตอนุปคัชมะมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเตอะภิสัมพุทธาจะขุกกรณีนักกรณีอุปาสมัยะอภิญญาสัมพรณิยะนิพนยะสังวตติกัตตมาจะสาพิฆเวมัชฌิมาปฏิปทาตถาคตเะ อภิสัมพุทธ,ธาจักขุการณียนักการณีอุปสมยยายะอภิญญาะสัมภูร,รยะนิพพานายะสังวัตติอยะเมวะอริโยอัธังกิโกมะโกสยทีทางโฆโฆโฆสม,มาธิติสัมมาสังกปสัมมาวจาสัมมากัมมะโตสัมมาอาชีวะสัมมาวายามุสัมมาสติสัมมาสมาธิออยังโขสาภิเกเวมัชฌิมาปฏิปาทาตถาคาเตนะอภิสัมพุทพพพพพธ,พธา,าธจักขุการณียนักการณีอุปสมายะอภิญญาะสัมภูรยะนิพพานายะสังวัตติ อิดังโคปนะพิกเวทุกขังอริยสัจจังชาติปีทุกขาชราปีทุกขามรณนันปีทุกขังโสกัปริเทวะทุกขาโทมนัสุปายาสาปิทุกขาอภิเยหิสัมปโยโคทุกโขปียหิวิปโยโคทุกโขยังปิดชังนราปฏิัมปิทุกขังอสังคิตเตนะสัมปัญจุปาทานะขันธาทุกขาอิังโคปนะพิกเวทุกขาสมุทโยอริยสัจจังยัยังตันหาโปโนภวิกานันทิราคะสหคตาตตระตตระพินันทินีสยทีทางกรรมตันหาเวตันหาวิภวตันหา อิทังโขปะนะพิกเวทุกขนิโรธโอริยสัจจงโยตัสาย,ยิวะตัญภายะอเสสะวิลาคันิโรธะจาโรโขปตินิสัคโคมุติอนารโยอิทังโขปนะพิกเวทุกขนิโรธะคามินีปฏิปทาอริยสัจจงอายะเมวะอริโยอัตถังขิโกมักโมคโคไสยัตีทางสมาธิทิสมาสังกโปโสมาวจาสมากัมมตโตสมาอธิวสมวัมมะวายโมสมาสติสมาสมาธิอีทังทุกขังอริยสัจจ์ตีเมพิกเวภุกเพยอน,นันตสตสุธรเม,มสุจักคุงทัปปะฏิเอนังุทัปปิิาวช อุทัปิอารโกอุทัพปะทิตั้งโผปนิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังปริเอยันติเมพิกเวปุเพนันสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัพปะทิญาณังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาอุทัปะฏิอารโกอุทัปิตังโผปนิทังทุกขานิโรธอริยสัจจังปริยายันติเมพิกเวปุเพนันสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัพปะทิญาณังอุทัพปะทิปัญญาอุทัจปะติวิชาวอุทัพปะทิเารุโภ อุทัปฏิเอานังอุทัปฏิปัญญาอทัปฏิวิชาวทัปฏิอารโกทัปฏิตังโขปนิธังทุขันสมุทยโยอริสัจังปะหาตพันติเมพิกเวปุเปอนันสเตสุธรรมเมสุจักคุงอุทัปฏิเอานังอุทัปฏิปัญญาอุทัปฏิวิชาวทัปฏิอารโกทัปตฏิดังโขปนิธังทุขาสมุทยโยสัริยสัจังปะหีนติเมพิกเวปุเปอนันสเตสุธรรมเมสุจักคุงทัพปฏิเอานังอุทัปฏิปัญญาอุทัทปิ อีท at an ังทุกขังโรธอเิยสจันติเมพิเวปุเพอนันสเตสุธรมเมสุจักคุงทพปะฏิยานังทัพปะิปัญญาอุทัปะฏิวิชาวทปะฏิอารโกทปะิสังโฆปณิทังทุกคนัโรโอเิยสจังสัจจิกาตันติเมพิกเวปุเพอนันสเตสุธรมเมสุจักคุงทพปะิยานังทัปะฏิปัญญาอุทปะิวิชาทพปะิอารโกทปะฏิตังโฆปณิทังทุกขนัโรธอเิียสจังสัจจิกาตันติเมสุ จักคุงทัปปะทิยานังุทัปปะทิปัญญาทัพปะทิวิชาทัพปะทิอารโกทัปปะทิอีทั้งทุกครั้นที่โรกทั้คาไม่มีปฏิปทาอริยสัจจันติเมิพิคะเวอุภะเอนันตสเตสุธัรมเมสุจักคุงทัปปะทิยานังุทัปปะทิปัญญาทัพปะทิวิชาทัพปะทิอารโกทัปปะทิสังโขปนิทังทุกครั้นที่โรกทั้คาไม่มีปฏิปทาอริยสัจจ์พระเวตพันติเมิพิคะเวอุภะเอนันตสเตสุธัรมเมสุจักคุงทัปปะทิยานังุทัััปปปะะิิิิญญาาวช อาราโกโทัปปะทิตังโผปนิธังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอาริยสัจจังภวิฏันติเมพิฆเวบุเภอน,นุสตเตสุธรรมเมสุจักคุงทัปปะทิยานังทัปปะทิปัญญาทัปปะทิวิชาวทัปปะทิอาราโกโทัปปะทิยาวะกีวันจะเมพิฆเวอิเมสุจตุสุสอริยสัจเจสุเอวันติปะนิวัตตังทวารถสการังยะถาภูตังยานัทสนังนาสุวิสุทธังอโหสิเนวตาวาหังสพ,พิฆเวสัทเทวเกโลเก,ก,กสัมมาโลกเกจพเมเกสัสมนะพามณิยาปัจชะยะสติวมนุสัยะ อนุตตลังสมาสัมโพธิงกัิสัมพุทโธปัญญาสิงห์ยะโตจัโขเมพิคเวอิเมสุจัจจุสุอริยสัจเจสุเอวันติปาลิวัตตังทวารัสสาการังเฮธาพูตังยานะทัสนังสวิสุทธังอโหสิยะธาหังพิคเวสเทวะเกโรเกสัมมาเกสัฟัลมาเกสัตสัสมาณะพามณิยาปราชยสเทวมนนสัยยะอนุตตลังสมาสัมโพธิงอภิสัมพุทโธปัญญาสิงห์ ยานันจะปณะเมทัสนังอุทัปติอากุปาเมวิมุตติอายะมันติมาชัตินัตติฐานิปุณัปโวติอิทัมวจักคะวาอตัมมนาปัญจวัคคียาภิกูลคะวัโตภาสิตังอวิันฑุงอิมันสมินจะปณะเวยาระกรัสมิงพญามาเนอายะสมันโตโกลทัญญัศวิราชังวิตามะลังธัมมะจักขุงดะบัติยังกินจิสมุททะยัทมังสัพพัดังนิโรธธรรมมันติปวัติเตจักคะวัตาสมัจเกปุมาเทวาสัทมนุสสาวสุงเอตังปะขวัิงอติตะาภรน อปติวติยังสมเนนะวะภาภเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพมุนาวาเกนจิวาโลกสมิติภูมานังเทวนังสัททังสุตวาจะตุมมหาลัชกาเทวาสัทมนุสสาวสุงจะตุมมหาลัชกานางเทวนังสัททังสุตวาตาวติงสาเทวาสัทมนุสสาวสุงตาวติงสานางเทวนังสัททังสุตวายามาเทวาสัทมนุสสาวสุงยามานังเทวนังสัททังสุตวาตุสิตาเทวาสัทมนุสสาวสุง ตุสิตานังเทวานังสัตตังสุตวะนิมานรตีเทวาสัทรมนุสสาเวสงงนิมานรตินางเทวานังสัตตังสุตวะปรณิมิตวัสวัตตีเทวาสัทรมนุสสาวสูงปรณิมมิตวัสวัตตีเทนางเทวาสัตตังสุตวะพมกายิกาเทวาสัทรมนุสสาเวสูงเอตัมภะขวตาภรณสิยังอิสิปตนมิทเทเยอนุตลังสมะจักังบอิตังอปปติวติยังสมะเนนะวาพามเนนะวาเทเวนะวามาเรนะวาพมุนาวาเจนจิวาโลกสมินติอิติหาเตนะคาเนนะเตนะโมหตเตนะ ยาวะพรมะโนกาสัคโตอักผุกขคัจฉิอยัญจะสัสสะหัสสีโลกธาตุสังกัมปิสัมปกัมปิสัมบาวีทีอปัมโนโจโอราโรโอุปโสโรเกปตุระหูสิอติกกามวะเทวนังเทวานุภาวังอัตโขภควาอุทานังอุทานเนสิอัญญยสิวัฏโผกนทาญโยอัญญาสิวะตะโภกนทาญโยติอิดีหิหังอาจสมโตโกนยัญสะอัญญปโภกนทาญโยเทวนามังอโหสีติบทเก้าพุทธานุสติ ชีติปิโสปขวาระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาเจรณาสัมปันโนสวัสดตสุโลกวิถวนุตโลภุริสธรรมมาสารทธิสัตตถีวมนุสานังพุทโธปขวาติมติพมานุสติสวัสดิ์คาโตปขวตาธมโมสันทิตโกอการิโกเอหิปัสสิโกโอปะริอิโกปัจจตังทิ่จะโพมยงหีติปุติเบสังฆานุสติสุปฏิปันโนปขวัโตสาวกสังโฆอุจุปฏิปันโนปขวัโตสาวกสังโฆใาญ่ยัปฏิปันโนปขวัโตสาวกสังโฆยามิจิปติปันโนปขวัโตสาวกสังโฆ ย ity, ่ที่ต่งจาตาลีปุริสายุคานิอัตถุริสาปุคาลาเอสาพระควัโตสาวกสังโฆอาหุนาโยปาหุนาโยทักกินโยอัญชลีกัลณิโยนุตระลังปุญะเกตตังโลกัสสาติปฏิทสองสกัจตวาสกัจตวาพุทธรัตนังโอสถังอุดมังวัลังหิตังเทวมนุสานังพุทธเตชนโสตินานสันตุปัทวาสเพทุกขาบุปปาสเมินตุเตสกัจตวาธรรมรัตนังโอสถังอุดมังวัลังปาลิลางหูปะสังมนังธรรมเตชนโสตินานสันตุปัทวาสเพยพระยาวุปาสเมินตุเต สกตวาสังฆาตตนังโอสตถังอุดมังวรังอาคุณยังปาคุณยังสังเกเตชนะสตรีนานาสันตุปัตถวาสเปโลคาวุปัสสเมตุเตเมศีสามทินะบัญชรชยาสนากะตาพุทธาเชตวามารังสวาหนังจตุสัจจาสังละสังเยปิวิงสุนราสภาสันหังกาลธโยพุทธาอัทวีสตินนยกาสเปปฏิชิตาไมหังมัตเตเกเตมุนิศาลาศีเสปฏิชิโตไมหังพุทโธธรรมโมสวิโรจเนสังโฆปฏิชิโตไมหังอุเรสัพพะคุณากรโล หาทะเยเมอนุรุธโธสาลีปโตจะทักกินีกนัญโยปิฏิภาค้สมิงโมฆคารโนจะวามเกทักกินีเสาวนีไม่หังอาสุงอนันทะลาหุลากัสโปจะมหานโมอุปาสุงวะมโสตะเกเกตะโตปิฏิภาค้สมิงสุริโยวะปะพังกระโรนิสิโนสิริสัมปโนเสวิโตผูนิพพงคโวกุมารกัสโปเทโรเหสีจิตตวาทัปโสไมหังวัฒเนนิจังปฏิทถาสีคุณากโภปุณโนอังโคลิมาโลจะอุปาลินทสิโอลีเทราปจะอิเมชาตานัลเตติลการมมะเสตตาิิมหาาาวิิิชตยนะเ ชิตวันโตชินุรัสาชลันตาสีตะเตชนะอังคัมังคีสุสันติตารัตนังโพรโตอาสิภักกิเนไมตตาสุตตะกังพัชชังค์ปยโตอาสิวเมอังคุลิมาละกังขันธโมรัปริตจะจ่าอาตานัตยาสุตตะกังอากาเสชินังอาสิเสสาวากะสันติตาชินานนาลาวัสังยุตาตัตตปากระลังกตาวตตปิตาที่สันชตาไปและชตุปัทวาอาทีสาวินัยัญตุอนันตาชินัาเตชสาว็สโตเมสิกิเจนะสัทธาสัมพุทธปัญเชลชินะปัญเชลมาจมิเวรันตังมาฮีเจเล สถาปริจุมังสเพเตมหาปุริสาสภาอิเจวมันโตสุกโตสุลักโขชินานุภาเวนะชิตุปัทโวธรรมานุภาเวนะชิตาริสังโฆสังขานุภาเวนะชิตันตรยโยสถัมมานุปปาริโตจารามิชินาปัญเชลติทั้สิบสี่พระองค์มหาการพระองค์สหสามัตถีนิมมิตาสาวุทันตังคีเมฆลังอุทิตาโคระสเสนมาลังธนานิธรรมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาพ่อตุเตเชมังคลานิมาลาติเลกามันพิยุชิตัสสะพระติงโคนัมปนาวัฏกะมั๊ ธรรมะทัทายักษ์ขังคันดีสุทันตะวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชสาพวตุเตชัยมังคลานินลาคิลิงขเชาวังอติมัตตพูตังทวคกีจักกามัสนิวัสสุารุนังตังเมตังผูเสกกวิทินาชิตาวามุนินโทตันเตชศาพวตุเตชัยมังคลานิอุคีตขคกขะมติหสสุทารุนังตังทวันติโยชนะปัถังกริมาละวันตังอิทีพิสขาตมโนชิตาวามุนินโทตันเตชศาพวตุเตชัยมังคลานิสะตวนนตะตมุธลังอีวะขะพินยา กินยยญทุธาวัจนังชนะกายมัชเชสันเตนะโสมวิทินาชิตวามุนินโทสันเตชศพจุเตชแมงคลานิสจังวิหายะมติสัจจากวาทักเกตุงวทาพิโรปิตสามนังอติอันทัภูตังปัญญาปฏิบัชนิโตชิตวามุนินโทสันเตชศพจุเตชแมงคลานินันโธปนันทภูชะขังวิพุทธังมหิติงภูตนะเทระภูะเคนะทมาปยันโตอิทุปเทสะวิทินาชิตวามุนินโทสันเตชศพจุเตชแมงคลานิทุกขาหาทิฏฐิภูะเคนะทุรัตถะหัดถังพอมังวิโตทิชุติิิมธปะาาพนัง ยานาคเทนะวิทินาชิตวามุนินโทตันเตชสาพุตเตชะมังคารานิเอตาปิพุทธเชมังคาราอัตคาถาโยวาจโนทินาทิเนีสันเตมาตันทีพิถมานะเนกบิวิธานิจุปัตวานิโมคังสุขังอธิคมเมยันอโรสปัญโยมหาการุณิโกนาโถหินายะสัปปานิหนังปุเรตวาปาระมีสภาสัมปันโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสัจจวัฒนะทองตุเตชะมังคารังเชียนโตโคดิยามมเรศกยานังนันทิวัตโนเอวังเตวังวิชโยโหหิเชสุชแมงคะเล อัปปราชิตะปันลังเกสีเศปทาวิปกทะเลอภิเสเกสัพพุทธานังอคัปปโตกมณฑิตสุนัขตังสุมังคลังสุปภะตังสุขุติตังสุขโนสมุหุโตจะสุขิตังพมจาริสุปักถินังกายกรรมังปวัจกรรมังปทักถินังปทักถินังมโนกรรมังปณิทีเตปทักถินาปทักถินานิกตะวันะละพันตเถปทักถินีพระวัตุสาพรมังคลังละขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาวินะ ตถาโสเทพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนะสัทาโสเทพระวันตุเตพระวันตุสัพพมังคลังลักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะตถทธาโสเทก็ันตุเตบทสิบห้าปฏิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูปเฆขเรภูธิคขเรตยิงตยิงตาธรรมมัธานีนะพระวันตุปูชิตาโสวิงกัลลเตถาวิหารมันทะเลเทลาจะมัชชาวนาวกาจะพิกโวสารามิกาธนปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสราสปาณปูตาสุกิตาพวันตุเตชราผู้ชายเยปิจะอันทัศสัมภวะสังเซทชาตาอัธโบปปปาติกายนิยานิกังธรรมวัดังปฏิจเตสัมเพปิทุกะสะกรนตุสังขยังทาตูจิลังสตังธรรมโมธรรมัตราจะกุคคราสังโฆโมตุสมะโควะอัธยะจะยิตายะจะอัมเหระขตุสทธรรมโมสัมเพปิธรรมจาริโนวะทิงสัมปาปุเนยามะ ธรรมเมอริยปวเวทิเตปัศน,นาของสุสัมเพติปานินโนพุทธศสาสนเนธรรมาทะลังปวเวันโตเสาลเทโวปวัสตุสวุติภาวยะสัตตังสมิทังเนตุเมธนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจ,จังลักขันติพุทธกังเอวังธรรมเเมณะราชนโนปชังลักขันตุสัพปทาปศิหงเทวตาอุยโยชนะคาถา ทุกขาปตาจะนิทุกขาพยาปตาจะนิพยาโสกขาปตาจะนิโสกาของตุตสำเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเหหิสัมปตังปุญญสัมปถังสเพเ enfin ทวานุโมทันตุสัมปัสสติสิทธิยาทานังทัดันตุสัทายะสีลังละคันตุสัพพทาภาวนาพิระตังหุตูสัจจันตุเทวตากตาบวลาเจตดโมงคนคาถาโกรุสัพพังสมังขลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพุทธานุภเวนะสตรีของตูนิรันตะังโกรุสัพพังสมังขลังละคันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภเวนะสตรีของตูนิรันตะัง โอทุสัพพังสมังขลังลาคันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุปเวนะสติหุนตุนิรันตรังสเพพุทธาภระปตาปัญเจกนันจัยยังพระหลังอาหารตะนจเตชนะลักขังพันธามิสัพปโสสเพพุทธาภระปตาปัญเจกนันจัยังพลังอาหารตะนจเตชนะลักขังพันธามิสัพปโสสเพพุทธาภระปตาปัญเจกนันจัยังพลังอาหารตะนจเตชนะลักขังพันธามิสัพปโสสเพพุทธาภระปตาปัญเจกนันจัยังพลังอาหารตะนจเตชนะลักขังพันธามิสัพปโส สพีพุทธาภรัพตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตนะจจเตชนะลักขังบรรามิสัมปโสสภีพุทธาภรัพตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตนะจจเตชนะลักขังบรรามิสัมปโสสภีพุทธาภรัพตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตนะจจเตชนะลักขังบรรามิสัมปโสสภีพุทธาภรัพตาปัญเจการันจะยังพลังอาหารตนะจจเตชนะลักขังบรรามิสัมปโซอุณหภาพแห่งสัจจะอธิฐานอุณภาพเป็นความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระอัสสัยด้วยการสัญญาิบทสวดมนต์พระสุตรรฤทธิ์และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีกับข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวงขอข้าพเจ้าเลยทั้งทางโลกและทางธรรมขอสชติเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดทยายาทม,มนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำเนินความนัแก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระพิจาย์ยอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไว้ค,คงหกแปดตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงนี้สามสินสร้างขึ้นให้เปี่ยมด้วยภาพแห่งพระปริจงสำเร็จสิรรพทุกประการเทอญ บุญเป็นของข้าพเจ้าทั้งหลายอันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจ,จิตภาวนาทอนน้าถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอพ้บุญนี้จงสำถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลอดภัยเจริญเสวยทังท้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกแก่าทาั้งซีมประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานจเจรตญตบกุศลเล่ามันทั้งหลายสมบูรณ์พร้อมด้วยชนะสารสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการพัฒนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยเจ